สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาไปทดสอบจุดอ่อนตัวของวัสดุบิทูเมนโดยใช้วงแหวนและลูกปืนในการทดสอบเพื่อทดสอบหาค่าจุดอ่อนตัวของวัสดุบิทูเมนในช่วง สามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด องศาเซลเซียสโดยใช้เครื่องวงแหวนและลูกปืนในการทดสอบแช่น้ำขั้นตอนและวิธีการจะเป็นยังไงไปรับชมกันได้เลยครับ
กระบอกแก้ว หรืออาจใช้บีกเกอร์ทนความร้อนสูง เทอร์โมมิเตอร์ น้ำกลั่น
วัสดุบิทูเมน
วงแหวน เป็นวงแหวนทองเหลืองมีบ่าในตั้งฉากจำนวนสองวง
รูปนี้เป็นมิติและขนาดมาตรฐานของวงแหวน
ตัวนำศูนย์ ทำด้วยทองเหลืองใช้สำหรับบังคับลูกปืนให้วางอยู่ศูนย์กลางวงแหวน
รูปนี้เป็นมิติและขนาดมาตรฐานของตัวนำศูนย์
ชุดวางวงแหวน ใช้รองรับวงแหวนให้วางอยู่ในแนวราบ
อันนี้เป็นส่วนประกอบของเครื่องวงแหวนกับลูกปืนทดสอบจุดอ่อนตัวนะครับ ส่วนรูปนี้คือมิติและขนาดมาตรฐานของชุดวางวงแหวน
ลูกปืนเป็นเหล็กกล้าขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง เก้าจุดห้า มิลลิเมตร จำนวนสองลูก
ลูกปืนหนัก สามจุดห้า บวกลบ ศูนย์จุดศูนย์ห้า กรัม สารกันติด เครื่องให้ความร้อน
แผ่นรอง เป็นแผ่นรองทองเหลือง ให้ความร้อนกับตัวอย่างบิทูเมนด้วยความระมัดระวัง คนตัวอย่างให้ทั่วอย่าให้จุดใดจุดหนึ่งร้อนเกินไปจนกระทั่งเหลวพอที่จะเทได้ง่าย และต้องระมัดระวังไม่ให้มีฟองอากาศ ให้ความร้อนกับวงแหวนทองเหลืองทั้งสองวงจนมีอุณหภูมิใกล้เคียงอุณหภูมิของตัวอย่าง
เคลือบสารกันติดลงบนแผ่นทองเหลือง
แล้วนำวงแหวนทองเหลืองไปวางไว้บนแผ่นรองที่เคลือบสารกันติดไว้แล้ว
เทตัวอย่างลงในวงแหวนจนปริ่มล้น
ปล่อยตัวอย่างทดสอบไว้ให้เย็นที่อุณหภูมิห้องเป็นเวลาอย่างน้อย สามสิบ นาที ให้ความร้อนมีดปาดตัวอย่าง หลังจากตัวอย่างทดสอบเย็นแล้ว
ใช้มีดปาดตัวอย่างที่ให้ความร้อนแล้ว ปาดตัวอย่างส่วนเกินออก
จัดวางวงแหวนที่เตรียมตัวอย่างไว้แล้วทั้งสองวง และตัวนำศูนย์เข้าตำแหน่งของชุดวางวงแหวน หย่อนลูกปืนสองลูกลงไปที่ก้นกระบอกแก้ว
เสียบเทอร์โมมิเตอร์ลงในเครื่องวงแหวน
แช่กระบอกแก้วในอ่างซึ่งควบคุมอุณหภูมิ เพื่อให้ของเหลวในกระบอกแก้วมีอุณหภูมิคงที่ที่อุณหภูมิเริ่มต้นเป็นเวลา สิบห้า นาที ยกเครื่องทดสอบออกจากอ่างควบคุมอุณหภูมิ ใช้ปากคีมคีบลูกปืนที่แช่ไว้นั้น วางลงในช่องตัวนำศูนย์ เพิ่มอุณหภูมิของของเหลวในกระบอกแก้วให้สูงขึ้นด้วยอัตรา ห้า องศาเซลเซียสต่อนาที อ่านอุณหภูมิทันทีที่ตัวอย่างทดสอบพร้อมลูกปืนแต่ละวงย้อยลงมาสัมผัสกับแผ่นรอง ถ้าอุณหภูมิที่อ่านได้สำหรับสองตัวอย่างทดสอบต่างกันเกิน หนึ่ง องศาเซลเซียส ให้ยกเลิกการทดสอบที่ทำมาแล้วทั้งหมด แล้วเริ่มต้นทำการทดสอบใหม่โดยใช้ตัวอย่างทดสอบที่เตรียมขึ้นใหม่ จากตัวอย่างใหม่ซึ่งไม่ได้หลอมมาก่อน การคำนวณจุดอ่อนตัวในกระบอกแก้วที่บรรจุน้ำจะมีค่าต่ำกว่าจุดอ่อนตัวในกระบอกแก้วที่บรรจุกลีเซอรีน ในการแปลงค่าของจุดอ่อนตัวซึ่งหาในน้ำและมีค่าสูงกว่า แปดสิบ องศาเซลเซียสเล็กน้อย เป็นค่าจุดอ่อนตัวในกลีเซอรีนให้ใช้ค่าดังนี้ หนึ่ง ค่าปรับแก้บวก สี่จุดสอง องศาเซลเซียส สำหรับแอสฟัลต์ สอง ค่าปรับแก้บวก หนึ่งจุดเจ็ด องศาเซลเซียสสำหรับโคทาพิส
การรายงาน ในกรณีที่ใช้เทอร์โมมิเตอร์ที่มีอุณหภูมิช่วง ลบสอง ถึง แปดสิบ องศาเซลเซียส ให้รายงานค่าเฉลี่ยของอุณหภูมิให้ละเอียดถึง ศูนย์จุดสอง องศาเซลเซียส ในกรณีที่ใช้เทอร์โมมิเตอร์ที่อุณหภูมิ สามสิบ ถึง สองร้อย องศาเซลเซียส หรือ ลบหนึ่ง ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศาเซลเซียส ให้รายงานละเอียดถึง ศูนย์จุดห้า องศาเซลเซียส ให้ระบุชนิดของของเหลวที่ใช้ น้ำกลั่น กลีเซอรีน หรือเอทิลีนไกลคอล
การพิจารณาความถูกต้องของผลการทดสอบ เมื่อใช้น้ำหรือ ยู เอส พี กลีเซอรีน หนึ่ง การทดสอบโดยผู้ทดสอบคนเดียวกัน ผลการทดสอบจะต้องแตกต่างกันไม่เกิน หนึ่งจุดสอง องศาเซลเซียส สอง การทดสอบจากห้องปฏิบัติการคนละแห่ง ผลการทดสอบแตกต่างกันได้ไม่เกิน สอง องศาเซลเซียส เมื่อใช้เอทิลีนไกลคอล หนึ่ง การทดสอบโดยผู้ทดสอบคนเดียวกัน ผลการทดสอบแตกต่างกันได้ไม่เกิน สอง องศาเซลเซียส สอง การทดสอบจากห้องปฏิบัติการคนละแห่ง ผลการทดสอบแตกต่างกันได้ไม่เกิน สองจุดสอง องศาเซลเซียส
อันนี้เป็นตารางบันทึกผลการทดสอบนะครับ โดยอุณหภูมิของทั้งสองตัวอย่างจะต่างกันไม่เกิน หนึ่งจุดสอง องศาเซลเซียส โดยให้ผู้บันทึกผลการทดสอบแสดงตัวอย่างการคำนวณ วิเคราะห์ และสรุปผลการทดสอบด้วยนะครับ โดยตารางบันทึกผลการทดสอบ และขั้นตอนการทดสอบอย่างละเอียด เราจะแนบเอกสารประกอบการเรียนรู้ ไว้ใต้คลิปนี้ ให้ดาวน์โหลดนำไปใช้ประกอบการทดสอบได้ครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับ กับการทดสอบเมื่อสักครู่ หวังว่าจะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ส่วนครั้งหน้าจะเป็นการทดสอบในเรื่องอะไร ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ